สวัสดีครับพี่น้องขอบพระคุณมากที่มาฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าคำพยานนี้ พิสูจน์ว่าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าแสนดีพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่และพระเจ้ามีพระคุณ มีฤทธิเดช มีความรอดมีสิ่งดีสำหรับคนที่เชื่อพระเจ้าความเชื่อในพระเยซูไม่ใช่แค่ทฤษฎีไม่ใช่แค่เป็นศาสนศาสตร์แต่เป็นเรื่องที่เราสามารถมีประสบการณ์ได้หนังสือสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อสิบเจ็ดบอกว่าข้าพเจ้าจะไม่ตายแต่ข้าพเจ้าจะเป็นอยู่และประกาศพระราชกิจของพระเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องว่าเชื่อสิครับพระเจ้าจะรักษาท่านท่านจะไม่ตายท่านจะมีอายุยืนยาวและท่านไปที่ไหนท่านจะประกาศข่าวประเสริฐและประกาศพระราชกิจของพระเจ้า ขอพี่น้องฟัง คำพยานซึ่งเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่และพระราชกิจของพระเจ้านะครับและผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้ท่านมีความเชื่อสูงขึ้นตื่นเต้นกับพระเจ้าและสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับท่านเพราะท่านมีความเชื่อในพระสัญญาของพระองค์เชิญฟังนะครับ
พระเจ้าในวันนี้ว่า รู้สึกว่าเป็นเป็นวันหนึ่งที่ที่พระเจ้าทรงเร้าใจให้ให้มา เอ่อเป็นพยานเจ้าเป็นเป็นคนรับเป็นคนที่เอ่ออยู่คริสเตียนมานานแล้วแต่ว่าอยู่โบสถ์ธรรมดาไม่ได้อยู่โบสถ์ไฟเพิ่งจะมาอยู่โบสถ์ไฟเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี้แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงของข้าพเจ้านั้นก็รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงมากมายเช่น เมื่อก่อนเป็นคนอารมณ์ร้อนก็จะเป็นคนอารมณ์เย็นขึ้นเป็นคนไม่เหวี่ยงแล้วก็ได้รู้จักความรักความสันติสุข รักพี่น้องมากขึ้นมีอีกหลายๆอย่างที่พระองค์ทรงนำให้ ให้ให้รับรู้มากมายเช่นเอ่อการ ได้รับรู้ภาษาแปลกๆการได้รับพระพรมากมายและที่ดีที่สุดก็คือที่เกิดขึ้นก็ ก็คือตอนที่ได้ หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแล้วก็ทรงยอมพระองค์พระองค์ก็ทรงทำให้รู้ว่าการถ่อมใจเป็นยังไงความรักเป็นยังไงแล้วก็ เปลี่ยนแปลงในตัว ข้าพเจ้าข้าพเจ้าแล้วพระเจ้าก็ได้รับพระพรอีกมากมายจากพี่น้องที่ตอนช่วงที่ไม่มีสิ่งใดเลย พี่ก็ได้ พระเจ้าได้หว่าน หว่าน สิ่งสุดท้ายเงินก้อนสุดท้ายที่มีก็หว่านไปหว่านหว่านหว่าน สิ่งที่ได้มาก็ได้มามากมายได้มาช่วงหลังนี้ได้พระพรติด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 กัน ซึ่งเป็นจำนวนหลายเท่าของที่เราได้หว่านไปขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าแสนดีพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ขอบคุณพระองค์ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานและคำหนุนใจขอพระเจ้าเมตตาแตะใจของพี่น้องเปิดตาใจให้มารู้จักพระเจ้าและได้มาเป็นลูกของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สร้างโลกและจักรวาลพี่น้องครับเราที่เป็นมนุษย์ไม่ได้มาจากลิงเราไม่ได้มาจากสัตว์ เรามีความคิดสร้างสรรค์เราสามารถสร้างเครื่องบินได้สร้างคอมพิวเตอร์ได้สัตว์ยังไม่เคยทำสิ่งเหล่านั้นเลยพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาในพระฉายาของพระองค์ แต่ว่ามนุษย์ได้ทิ้งพระเจ้าไปและ ไม่อยากเดินกับพระเจ้าวันนี้ผมอยากจะเชิญพี่น้องกลับมามีความสัมพันธ์กับพระผู้สร้างของท่านและพระองค์ก็ส่งพระเยซูลงมาในโลกเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าและพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปของท่านรับโรคภัยไข้เจ็บและการสาปแช่งจากชีวิตของท่านรับประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์พระพรการรักษาโรคและความมั่งมีให้แก่ท่าน ผมมีประสบการณ์มาแล้วแบบนี้ว่าพระเยซูเป็นจริงและพระองค์ทำในสิ่งที่ช่วยเหลือผมได้จริงๆและสมาชิกในโบสถ์มากมายก็ได้รับพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าหนังสือกิจการบทที่สิบข้อสามสิบแปดบอกว่าคือเรื่องพระเยซูชาวนาซาเรตว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไรและพระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดาคนซึ่งถูกมารเบียดเบียนเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตกับพระองค์พี่น้องครับพระเจ้ารักษาโรคผมรักษาโรคให้ภรรยาผมให้ลูกของผมให้สมาชิกในโบสถ์ให้แม้แต่คนไข้ผมมีการอัศจรรย์มากมายพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์เลี้ยงดูให้งานทำปกป้องจากอุบัติเหตุโอ้ยยอดเยี่ยมที่มาเชื่อพระเจ้า อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกทำผิดมาในอดีต ลูกไม่สมบูรณ์ ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกขอกลับใจ จากความบาป ขออัญเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของลูก มาในชีวิตของลูก มานั่งบนบัลลังก์ชีวิตของลูกณบัดนี้ พระเยซู ลูกประกาศด้วยปาก และเชื่อด้วยใจ ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าของลูก ขอบคุณพระองค์ ที่ชื่อของลูก ถูกบันทึกไว้ในสมุด แห่งชีวิต ในสวรรค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะเดินกับพระองค์ จะหาคริสตจักรที่ดี ที่สอนพระคัมภีร์ ต้อนรับพระวิญญาณ และดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ ลูกจะรับใช้พระองค์ และเดินกับพระองค์ด้วยความเชื่อ สอนลูกด้วย พัฒนาความเชื่อ ในหัวใจของลูก ปกป้องลูก ดูแล จัดสรรหา และนำสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของลูก ลูกจะเดินออกจากทางเก่า เดินออกจากทางของมาร ของความบาป ลูกจะตามพระองค์ อย่างจริงใจ ในนามพระเยซู เอเมนโอ้สรรเสริญพระเจ้าดีใจมากครับผมหวังว่าจะได้พบพี่น้องในการประชุมและอธิษฐานขอให้พี่น้องได้พบคริสตจักรที่ดีๆได้เข้าใน การสามัคคีธรรมกับพี่น้องคริสเตียนที่จริงใจและรักพระวจนะและรักพระวิญญาณนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับขอพระเจ้าเทพระคุณลงมาในชีวิตของพี่น้องอย่างมากมายหนี้สินจงออกไป การเจ็บป่วยจงออกไปสิ่งดีเข้ามาขอพระเจ้าเปิดประตูให้พี่น้องเจอผู้ที่ดีเจอสิ่งที่ดีในชีวิตและผีร้ายวิญญาณชั่วมารซาตานแตะต้องพี่น้องไม่ได้ขอชัยชนะเข้ามาในชีวิตของพี่น้องในพระนามพระเยซูเอเมนพระเจ้าอวยพรครับ